สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง อาร์ตบลอกคอกคอกล็อกซอกนะวันนี้ก็มาเล่นแบบ Free Fire กันนั่นเองนะคะใช่วันนี้เรามาเล่นแบบ Free Fire กันนั่นเอง เพื่ออะไร วันนี้เล่นแบบ All Star Tower Defense คือบุหรือหมูจึก วางตัวไหนดีวะเอาตัวนี้ก่อน ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะแค่มีตัวโหดแค่นั้นก็เอาไหวแล้วแค่นั้นอะ แบบเดียวๆนะไม่ใช่ไม่ใช่จริงจริงแบบว่าไม่ให้แบบ แบกนะแบบแบบเดียวๆอะคนเดียวก็ไหวนะครับมันไม่ได้โหดอะไรหรอก นะทุกคนดูดิตัวผมคือมันไม่ได้โหดอะไร มันกระจอกมากรู้บอก ผมมีสูตรนะ นี่นี่ นี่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  เห็นวิ่งมาอย่างนี้คิดว่าไม่ทันใช่ไหมคอยดูทุกคนรอดู สี่ร้อยยังวะเฮ้ย เฮ้ยห้าร้อยเร็วเออสี่ ห้าร้อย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 เร็ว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  ครั้งนี้พลาดว่ะโอ้คนดูครั้งนี้พลาดอ่ะ คนดู เกิดสวย เอ้าเอ้า อู้ ชิบไก่เริ่มมาหลอกสองตัว เดี๋ยวค่านี่ นี่เอาโคนันมา โคนันอะตัวตึงเอามา เอางานไก่แล้ว โอเคอร่อยแล้ว โคนันเลยเลยลูกพ่อ จะหนูกระดาษทิชชู่ ตัวเงินนะตัววางตัวเงินด้วยแป๊บนึง อืม ตัวเงินสามร้อยเลยเหรอ แพงไปไหมสามร้อยว่ะ ครับหนึ่ง ทุกคนดูดิผมผมมันกากนะครับผมไม่ได้แบบเวลร้อยสี่สิบเวลร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยผมพุ่งเวลสี่สี่นะ แล้วก็ตัวละครพวกนี้เพื่อนกับผมเพื่อนผมก็ให้มาด้วย โคนัน น่ารักจริงๆเลยแสงอุตสาหะ นี่ผมมีผู้กล้าโลกทุกคนผมเอาผู้กล้าโลกไอเอาไอตัวหัวส้มมาไปแลกกับผู้กล้าโลก ไอ้ผู้กล้าโลกขอโทษขอโทษผู้กล้าโลก โคนันนะโคนันนะโคนันนะโคนันโอ้ยเอาโคนันหน่อยละกัน นะโคนันนะโคนัน นะโคนัน เจลโล่เลยเลย โอ้แรงนี่ดิบ้า เงินเมื่อไหร่มันจะเข้าวะเฮ้ย ไอ้ตุ๋ย แก๊งกูเมาปุ๋ยแต่ว่าสโมกกินตุ๋ยน้ำหมักน้ำหมักน้ำหมัก เนี่ยคือเราจะคือสูตรผมนะแบบสำหรับด่านนี้นะก็คือเราจะวางโคนันก่อนนะแล้วก็ อันนี้โคนันใส่ออฟระเบิดนะโคนันแล้วก็สักพักสักพักหนึ่งใช่ไหมมันจะมีหลุดตัวหนึ่งเราเอาไอตัวอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยวางตรงนี้เว้ย เนี่ยแค่เนี้ยเราก็จะอยู่ได้ตอนพักหนึ่งแล้วก็วางตัวเงินจะวางตัวไหนก็ได้นะครับผมไม่ผมไม่รู้นะแต่ว่าจะวางตัวไหนก็ได้นะไอจะวางตัวไหนก็ได้นะแล้วก็แบบ อัพค่อยๆอัพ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 เรื่อยๆแล้วก็นี่วาง วางไอตัวนี้ไว้โซนนี้เพื่อกันแบบว่าตัวตัวที่มันออกมาอะไรเงี้ยเออ สวย เอ้ยว่าถ้าเออนั่นแหละตรงนี้ ต่อไปก็เป็นอันนี้อัพ อืม ผมชอบตัวนี้นะคนนั้นอะโหดดี เจ็ดร้อยเพลง เนี่ยคืออันนี้มันก็อยู่ได้เลยสำหรับมือใหม่นะอันนี้ผมก็มือใหม่นะไม่ใช่แบบโอ้ยเก่งแบบมีตัวโหดแล้วขนาดนั้นไอตัวที่ผมมีเนี่ยมันไม่โหดนะแต่ตัวที่ผมคิดว่าโหดที่สุดอะก็น่าจะเป็นผู้กล้าโล่เนี่ยแหละเพราะว่า แค่แบบว่าอัพถึงสองพันนะมันก็น่าจะหมื่นหนึ่งแล้วล่ะ ไม่รวมไม่รวมออฟเลยนะถ้าใส่ออฟก็น่าจะแบบหมื่นห้ามัน เอ่อพันพันอัพ อัพก่อน อันนี้อัพแล้ว นี่นี่ กาโล วางไป ดังตึบเลย สวยนี่เอ๊ะเอออิทาจิไม่ค่อยวางเลยว่ะเดี๋ยวนะ อิทาจิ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 ไม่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 ตัวนี้วาง สูตรผมครับสูตรผม คือบางคนอาจจะมีสูตรของตัวเองอะแต่ผมใช้สูตรนี้อะ พันห้า พันห้า พันหนึ่งเลยเหรอ แรง ไอ้แปดร้อยห้า แปดร้อยห้าน่าสนนะอิตาจิไม่ค่อยได้ลงเลยอิตาจิไม่ค่อยได้เล่นทุกคนผมไม่ได้ค่อยเอาที่อิตาจิลงเลยอะ สวย ไปก่อนไว้ก่อนไปก่อนไว้ก่อน อันนี้ลงอันนี้อัพยัง อัพแล้ว อ่าอัพกาโร่ก่อนนะ มาแล้วก็ไปอัพไอ้นั่น อิตาจิลงมา อิตาจิลงมา อันนี้อันนี้ไม่ทันนะ อิตาจิก็ไหลเก้าร้อยอ่ะมา มา พันห้า พันห้าเฮ้ย นี่ไงนี่ไงสองพันห้า เออสวยจะตันแล้วอีกอันเดียว ฟุกาโล พันพันพันยี่สิบ อันนี้พันห้าอันนี้พันห้าอันนี้ก็พันห้า อันนี้สามพัน เราอัพแค่นี้พอ จะอัพอีกตัวหนึ่งไหมเอออัพอีกตัวหนึ่ง ถ้าใครหมื่นก่อไปเลยนะ ผมรีบแปลว่ารีบเร็วๆ พันสามหลุดปล่อยปล่อย พันสาม อันนี้ผมจำได้เออสวยตันละ ตั้งใจมีสมาธิค่อยเล่น นี่เป็นไงแล้วเริ่มเล่นไปเป็นพื้นแล้วใช่ไหมแล้วแบบต้องตั้งใจนะเนี่ยเวฟสิบสองแล้ว เฮ้ยครับ อิตาจิ โอ้พันห้าไอ้พันแปด พันห้าอะไรล่ะพันแปด ตูม เนี่ยทุกคนอีกอีกน่าจะอีกอันหนึ่งมั้ง เอ๊ะช่างเถอะเดี๋ยวก่อนอันนี้นะอิตาจิพันอิตาจิต้องใช้พันแปดอันนี้แม็กไอแม็กแล้วอันนี้ อันนี้ใช้สองพันอิตาจิพันแปดใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปนะ อิตาจิพันแปดเดี๋ยวไปอัพอิตาจิก่อน พันแปดสวยอิตาจิ อันนี้สองพันไอฟุกาโร่ พันห้า เอ่อสิบสี่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องอัพแล้วพวกนี้เรามาอัพเน้นเน้นหน้าดีกว่า สวยสองพัน นี่แหละเห็นไหมทุกคน damage ทุกคนดู damage หมื่นหนึ่ง อันนี้ damage หมื่นหนึ่งเหมือนกันเฮ้ย อันนี้หมื่นเก้าอันนี้ใส่ orb ระเบิด อันนี้ก็หมื่นสาม อันนี้ห้าพันยังไม่ max อันนี้ไม่ max เดี๋ยวเอาเอาอิตาจิให้ max เลยอิตาจิ max จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่วะ สองพันห้ามาเลย อีกสองขั้น ไอ้สามสี่ สองขั้นมั้งเลยสองขั้น อิตาจิ เท่าไหร่สองพันห้าเอ้ยใช่ปะสองพันห้าห้าห้าศูนย์ สองห้าห้าศูนย์ มัดห้าไอ้เราไม่ต้องไปยุ่งข้างหลังสองห้าสอง สองห้าห้าศูนย์ สองห้าห้าศูนย์สองห้าห้าศูนย์สวยอัพ แถว แก้วเลยแก้วเลยแก้วเลย ตูม รอบอสมาทุกคนเราต้องรอ มันจะมีบอสมาอยู่ อือหืออือหือ แม็กยังเนี่ยยังไม่แม็ก แม็กสองแม็กสามพันนะแม็กตีไปเลยสามพันเนี่ย ไอ้แม็กไอ้อันนี้เป็นอิทันจิอีทะทุยอิทาจิอ่าห้าดาวนะฮะ เป็นอิทาจิห้าดาวแม็กแม็กก็น่าจะสามพันตีไปสามพันอ่ะ นี่เรายังอยู่แรงบอลอยู่นะเนี่ย ใช่ไหมทุกคนใช่แรงบอลไหม บอลมาแล้ว ตายแล้วชนะ เป็นไง เอายังเหรออ๋อมีบอสโทษทีโทษที เรียบร้อยชนะ อิตาจิเวอร์สิบหกแล้ว ถ้าจริงๆผมไม่ได้ใช้สิบนี้นะ ตอนจริงอะตอนแรกๆเลยนะที่แบบ โอ้โอ้เจ้าผมพูดอะไรของผมเนี่ย โอ้ย ครับครับ นี่ทุกคน โคหน่วย โคหน่วยเมมปากมันหนึ่ง กลุ่มแสงอุตสาหนะโคหน่วยอะ มาอีกอีกยาวๆครับยาวๆเพิ่งสิบนาทีเองเลยเพิ่งอัดไปแค่สิบนาทีเองทุกคน หาคนแบกออฟระเบิด แบกไม่เป็นนะครับแบกไม่ได้ครับ มา ดูดิดูตู้ดิตู้เพิ่งห้าสิบเอ็ดน่าจะเหมือนเดิมมั้ง เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บของก่อน สี่สี่เลยทำ damage เยอะมาก ไปดูตู้ก่อน ตู้เดิม ถ้าแบบว่าอันไหนตัวหัวก็บอกผมได้นะเออ เออแปดแปดเลยเหรอ เออแปดแปดเลยเหรอ เกินปุยมุ้ยนี่ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่แปดร้อย ไปต่อเลยทุกคน เราถึงด่านมันคือด่านอะไรวะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยโดมฮีโร่ ให้เราน่าจะเป็น My Hero Academia อีกหนึ่งอีกสี่อีกอีกสามด่านนะทุกคน อ่ะอันนี้สี่ด่านเลยรวมรวมด่านสามรวม รวมด่านสามด้วยก็อีกสี่ด่าน เอาให้จบด่านนี้แล้วก็ปิดคลิป มาแล้วมาแล้ว ทีเอ โอกลางภูเขามีทำอะไรทำลายโอเย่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  อืมกระดูก All Star Tower Defense อันนี้เป็นแมปแมป All Star Tower Defense นะเป็นเป็นแมปแนว Tower Defense ก็คือแบบเหมือนเราจะเอาตัวละครที่เรามีพวกเนี้ยมาวางแล้วก็โจมตีไอ้พวก monster ที่มาอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจไหมเนี่ย จุ๋ย เอ เอฟ เค เว้ยแบบนี้มันเนี่ย เอ เอฟ เค นะทุกคน มันจะออกเนี่ย เอ เอฟ เค หน่อยๆนะ นี่โดนเลยเห็นไหมเราเราเราวางแบบริมๆอย่างนี้เลยทุกคนมันจะได้โดนแบบปุ๊บเลยมันจะได้แบบเด็กเงินเงิน ไม่ไม่หลุดแน่ๆมั้ง นี่ตัววิ่งเร็วมาแล้ว ตัววิ่งเร็วมาแล้ว ถ้าตัววิ่งเร็วมาคือเราเสียเปรียบนะบอกแค่นี้ เอาเฮ้ย อ๋อมันไม่ผ่านเวฟอันนึง สามร้อยเหรอ เออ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  เออตีดิตีดิ เร็วๆโอ้ยลุ้นลุ้นโว้ย ลุ้นโว้ยลุ้นลุ้น สวยวางเออนี่เป็นไง ทันยาทุกคนเห็นไหม ผมคิดไว้แล้วไง ก็มันหลักๆมันก็ไม่มีหรอกมันก็วางแบบเดิมนะฮะผมมีแค่เซตเดียวผมจำได้ ทั้งทั้งตัวผมอะมีอยู่เซตเดียว เพราะว่าไม่รู้จะคิดเซตอื่นแล้วมันมีอยู่เซตเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะคิดเซตแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะคิดเซตแบบว่าลงอิน หรือแบบว่าลง เนื้อเรื่องที่มันมีตัวอินเอ้ยไม่ใช่ตัวอินเนื้อเรื่องที่มันมีตัวตีแอร์เออเดี๋ยวผมจะลงไอ้เดี๋ยวผมจะตั้งด้วยแบบแบบนี้แหละอาจจะมีตัวที่มันตีแอร์เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมจำได้นะว่าในครั้งผมมีอยู่ตัวหนึ่งอะ สองสามตัวเออตัวตีแอร์ ตืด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  ตืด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  ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวินรัตติกาล สวย อือยุงกัด โคตรร้อนทุกคนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอะไรเนี่ย เห็นเขาบอกว่าร้อนร้อนร้อนกัน อะไรอะ ยูนิตอะไรวะไม่เข้าใจ อ่านไม่ออกโทษที เอ้ยไอยุงมาดิมาดิเรียบร้อยเป็นไง กวนเยอะนักตายไปดิ ฮึ ห้าพันเลยเหรอจ๊ะ หกร้อยไปเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวพอถึงห้าร้อยเราจะอัพเราจะอัพเอ่อเราจะอัพไอ้นี่จนถึงประมาณไอ้ สามอ่ะอัพอีกขั้นหนึ่งอัพอีกขั้นนึงแล้วก็วางผู้กาโลก อัพอ๋อยังไม่อัพ พันสามโอเคพันสาม เอฟ เค พันสองละ พันสามห้าสิบโอเคพันสามห้าสิบเออพันห้าละสวย แล้วก็เดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อนเราจะวาง ฮีเดกโบะกำลังมาแซะ นี่ เออผู้กาโลผู้กาโลนี่แรงสุดเลยนะถ้าที่ผมผมรู้ว่าผมรู้แค่ว่าผู้กาโลนี่คือแรงสุดในในตีผมแล้วอะ ถ้าทุกคนทุกคนได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่าถ้าได้ยินไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้เสียบหูฟังเนาะหูฟังเสียไว้อยู่ที่โทรศัพท์เพราะว่าดูคลิป YouTube อยู่มันไม่มีอะไรทำไงเออก็เลยที่ที่อัดนี่ก็คืออัดเล่นไง ไม่มีอะไรทำไง ถ้าไม่ได้ยินก็ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะ ขอโทษแบบจริงๆเลยถ้าไม่ได้ยินเสียงผม หกร้อยไอ้หกร้อยห้าสิบ พันสามแพงจังวะ บ้าบอคอแตก พันหนึ่งพันหนึ่ง สวย วัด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  วัดวัดวัด เฮ้ย วีอาร์ทอรีออนอวีอาร์โอลีออกมาแปะ วางเดี๋ยวก่อน ทุกคนตอนนี้วีแปดแล้วนะไวเกิน แปดร้อยมาดิ เอฟเฟกต์สุดอลังการวางเวอร์ อิจคูยูเลิฟเราว่าเรามาลงกันเอากับธุรกิจเราก่อน ธุรกิจเราต้อง เดินดำเนินไปได้ด้วยดี สวย โอ้สองร้อยอัพเลย เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
ยาไม่ได้
วางอีกอันหนึ่ง
ยาไม่ได้หรอก มันเป็นยาเม็ดอะ มันเป็นยาเม็ดแล้วเขาบดผสมให้อะ ช่วงอ่างคอเนี่ย
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบอ๋อนี่ไงเนี่ยได้แล้วเจ็ดร้อยเจ็ด สวย
ก็รู้แล้ว
ตอนนี้ธุรกิจเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แต่
พันห้ากาโล
ทำตรง
ไปอัพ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 เอาเก้าร้อยนี่หว่า
ถ้าไม่ได้
เก้าร้อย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 อัพ
กลับมาได้แล้วแค่นี้รู้แค่นี้ ถึงแม้จะ เป็นนะไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นนะถึงว่าดีใจว่ากูเป็นแล้วกูไม่เป็น
อืมอัพพุกาโลไป
แค่นี้ก็กลับมาได้ เขาบอกมาให้ระวัง
พันสอง พันสอง พันสอง
อีกจากอะไรก็
สวย
บ้านเราก็มีอีกจากอะไรรวมกัน
พันห้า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 
บอก
จบพันห้าตันแล้วนะ จบพันห้าคือตันเลยยู พุกาโลกอะไรอ่ะพันแปดมาดิ พันแปดพันแปดอืม หอมหวานจริงๆ โอ้ยุง ยุงเยอะเวอร์ทุกคน ยุงเยอะแบบมากๆเลยแล้วนะ เตอตื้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 อ สร้างสาว เจ็ดร้อยห้าสิบปะนี่ไง เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้ได้ทีละร้อยเลยนะ ผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยว่าถ้าอัพเป็นห้าดาวจะเป็นยังไง โอ้นันตันเลย มันต้องอย่างนี้โคนั้นพันแปดเอาไว้ก่อน มาเอาบักบักบักปอบนี่ก่อน
ข้าวหมูกรอบ
อู้สองพันเลยนี่ก่อนละกัน
ไม่เอา
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน สักกี่จาน อันนี้สองพันใช่ไหมอ่ะสองพันเอาไปสวยตันละเอ้ยยังไม่ตันสองพันห้าอีกอันนึง นี่ดูดิเป็นหมื่น อันนี้ก็หมื่นเก้าใช่ไหมเออจำได้ สองพันห้า สองพันห้าเลยเลย เวสิบสี่แล้วทุกคน
เราก็ต้องเอา
ผมว่าโคนันโหดกว่าผู้กล้าโลกแต่ผู้กล้าโลกก็เท่นะ อันนี้อะไรสองพันใช่ไหม สองพันสองอ้าวอัพดีครับ สองพันห้า
ใจอะนะ ร้องตามถนนด้วยหัวใจ
เอ่อใครรู้ว่าด่านนี้คืออะไรคอมเมนต์บอกเลยนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคือด่านอะไร ที่ทำไมมีสองทางอ่ะ อันนี้เป็นบ้านเราสองหลังใช่ปะ
โอ้แม่ก็จะไม่ไปเพราะอีกสองเดือนเขาไปใช่ไหม
โคโนอยู่ไหนวะไม่ใช่โคโนย ไออิจิวะอุจิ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 วะเอ้ใช่ไหม อะไรวะ อิทาจิเอออุจิวะอะไร อิทาจิเว้ย อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเท่าไหร่สองพันเก้าเอาตีไปสามพันเหมือนเดิมเลย เหลืออีกกี่ด่านวะเนี่ย อีกเยอะเลยมั้ง สวยตัน โชว์กิวหน่อยเด้
ไปช่วย ไปช่วยหรือไป
โชว์กิวหน่อยเด้อิตาจิ อิตาจิโชว์กิวหน่อยดิอิตาจิเอ้ย ไม่โชว์เลยอะ วงมันมาไม่ถึง สงสัยว่าคงจะตายก่อนเออนี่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  skill โคโห อะไรครับเนี่ย อย่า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 เย่ผ่านแล้วทุกคน แล้วยี่สิบห้ามณีเลย อันนี้มณี เวลสี่สิบห้า ดูดิถ้ากลับไปหน้าล็อบบี้มันจะเวลให้ดูดิไปกลับหน้าถ้ากลับหน้าล็อบบี้จะเวลเท่าไหร่ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด ถามกันมาเยอะนะ คิว แอนด์ เอ เนี่ยดูทรงว่าจะเหมือนครั้งที่แล้วแล้วแหละคนถามน้อยคนติดตามเป็นร้อยแต่คนถามแปดคนนะนี่ก็ไม่เอานะ ถามกันมาเยอะเลย อยากถามอะไรถามมาเดี๋ยวตอบให้หมด เนี่ยเวลเดิมเลยสี่สิบห้า แล้วก็อยากให้ผมอัดคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันได้เด้อ อยากให้ผมอัดคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันได้เด้อมาเดี๋ยวขออยากจัดเซตก่อนเออผมลืมผมลืมไปผมมีหลายเซตนี่หว่า อ่า ผมเซตที่อะไรอ่ะ ผมมันเซตที่อะไรอ่ะ แล้วมันดูเซตยังไงวะ อ๋อนี่ความหายากเหรอเนี่ย เหรอนี่หายากเหรอ ยิ้วน่าเกลียด ไม่มีคนอยากจะเทรดอะไรกับผมอ่ะเอาอันเอาโคนันอย่างนี้ลงดูดิมันจะเอาอะไรมาให้ผมดู เวอร์โคนันกัน โคนันของผมเวลเก้าร้อยเอ้ยเวลเก้าสิบ อะไรเนี่ยอะไรคุณจะมาลงมาเหลี่ยมอะไรนะเออดีแล้วไม่เอา เดี๋ยวเขาไปดูตู้แป๊บหนึ่ง ตู้เดิมเลยเหลืออีกยี่สิบนาทีว่ะรอไหม มีเพชรอยู่เก้าร้อย ตู้ เฮ้ย เฮ้ยมีจีนอสว่ะ เกินปุย มีจีนอสด้วย สวย คืออะไรวะทุกคน คิดไม่ออกให้ออกไปคิดเส้นทางที่อยู่หน้ามันคือชีวิตแต่กูว่ามันไม่เกี่ยวสักนิดบอกเลยว่ามัน อะไรเนี่ยอย่าโอ้มันเกรียนผมมาทุกคนดู มันมีตัวโหดแต่มันก็ไม่ยอมให้ไม่เป็นไรเรามีตัวโหดแล้วก็ใช้ไปก่อน เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็ไปต่อครั้งหน้า เดี๋ยวแบบครั้งหน้ามาปุ๊บอัปเดตเลยว่าตอนนี้เลเวลเท่าไหร่ก็ตอนนี้ก็เลเวลสี่สิบห้านะฮะมีตัวนี้ก็ เดี๋ยวขอเออเดี๋ยวขออัพเวลแป๊บนึง ให้มันกินเพื่อนตัวเองก่อน ให้เอานี้ดีกว่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่เกือบแล้วเกือบแล้ว เอานี้ดีกว่า อันนี้เวลเก้าสิบสองแล้ว เออไม่ได้ไม่ได้ บอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวสักนิด เพิ่ม damage พันหนึ่งเลยเหรอโหดจังวะ เพิ่มเป็นพันเลย เอาหมดเลยนะเราหมดเลยละกัน โอเค ยุงกัดนะที่ผมตบมือยุงกัด เดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้ damage อันนี้ damage ความเสียหายพันห้านะครับ อันนี้ห้าร้อยแต่ว่าถ้า max เนี่ยหมื่นเก้าบวกกับ orb ระเบิด อันนี้ก็ ออกหมื่นนิดนึงหมื่นนิดนิดหมื่นนิดนิด บอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวสักนิด start pass คืออะไรอะทุกคน รับตอนนี้ start pass เรียกเรียงเรียกร้อง คืออะไรวะทุกคนไม่เข้าใจ คืออะไรวะทุกคนคนดูคืออะไรอะ คืออะไรวะคนดูไม่เข้าใจ Tower Pass เวลาสี่สิบแปดชั่วโมง อยากได้โซมาว่ะโซมาไอโหดว่ะ ได้รับทอง เฮ้ย What the fuck มันกดรับทั้งหมดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เกินปุยมุย มันให้ทุกอันเลย อ๋อ มันให้แค่นี้ ลองกดรับนะ ต้องใช้ start pass start pass อ๋อ อันนี้ เหมือนสุ่มอะไรปะ start pass เฮ้ย งงว่ะ อยู่ดีๆได้ เกินปุยมุ้ยไหนดูดูตัวล่าสุดที่ได้มาดี ล่าสุด นี่ อะไรอ่ะ อุ้ย ห้าร้อยเหรอ ห้าร้อยเลยเหรอ โหดนะ ห้าร้อยเนี่ย เนี่ยดูได้ได้ได้ อันนี้พันเก้าเอาอย่าเอาออกไม่เอา อันนี้ อันนี้ไม่เอาออกอยู่แล้วทุกคนนี้ไม่เอาออกอยู่แล้ว เอ่อ อิซจิ อิซจิหกร้อย โอกาโลเดี๋ยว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  เอ่อ
หนูไม่เป็นนะลูกเป็น
เอ่อ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ว่าคลิปใหม่ไลค์คุณมีท่านทั้งหมดนะใจสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน Goodbye แล้วก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปถามคอมเมนต์กันได้เยอะเลยนะ จะ สงสัยว่าครั้งนี้คงจะเหมือนปีที่แล้วนะคือแบบมันน้อยๆแต่ผมขอนะ ไปถามกันได้เยอะแบบเยอะเยอะๆเลยเนาะ มันจะได้ทำคลิปยาวๆแล้ววันนี้ก็บ๊ายบายครับขมุย.